ค่ะ
อันนี้เป็นความสุข
อ้าวสวัสดีค่ะพี่บุ้งสวัสดี
มันจะไปด้วยกัน
อ้าว
ค่ะอาจารย์
อ้าว
คน
จิ๊บ
สวัสดีจ้า
งาม ไปไหนมาเนี่ยหนูอะ
ทำอะไรกันอยู่อะคะ
กำลังคุยกันเนาะ
อ๋อหนูมาซื้อน้ำปั่นกินแถวเนี้ยค่ะ
เอาเหรอมา
ทำไมมีแต่ภาษา
อ่ะอ่ะนั่งนั่ง
ไม่รีบใช่ไหม
อังกฤษทั้งนั้นเลยอะเรื่องอะไรกันเนี่ย
นี่
ดูกราฟเล่นๆเนาะ
วัยรุ่นอย่างเราต้องฟังน้องเบนซ์เรื่องนี้สำคัญ
หนูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เราคุยกันถึงเรื่องอะไรอยู่อ่ะบุ้งน้องอะไรเล่น
รู้เรื่องรู้เรื่อง ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพค่ะ
อ่ากำลังคุยกันถึงเรื่องเสรีภาพ
Facebook เล่นใช่เปล่า
หนูจะเข้าใจไหมเนี่ยเล่นค่ะเล่นทุกวันเลย
นั่นแหละ สำคัญเดี๋ยวเราต้องฟัง
แต่ แต่เผอิญว่ากำลังจะคุยเรื่องเสรีภาพที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับทางเศรษฐศาสตร์ยังไง
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นเบนเออน้องเคยน้องเบนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เคยเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ปะ
เคยค่ะ
เป็นไงบ้างชีวิต happy
ไม่หนูงงไม่ค่อยเข้าใจ
เห็นไหมเหมือนบุ้งมาตอนแรกเลยค่ะพี่จิ๊บ บอกแล้ว
แต่สุดท้ายไม่เป็นไรนะคะ freedom and happiness ค่ะเสรีภาพอิสรภาพกับความสุขอยู่
ค่ะ แปลว่า
อืม
คู่กัน
โอเค
เพียง
เดี๋ยว
ค่ะ
แต่ว่าอย่างนี้
ฟังแล้วจะเข้าใจ
เสรีภาพเนี่ยกำลังคุยกับบุ้งถึงว่าไอ้เสรีภาพมันไปเกี่ยวข้องกับ เศรษฐศาสตร์ยังไงทีนี้เราก็เลยบอกว่าไอ้เศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพงั้นงั้นเรามาคุยกันถึงเรื่องเสรีภาพส่วนบุคคลที่มันไปเชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจในทางเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยคือจริงๆเนี่ยทุกสังคมเนี่ยจะเกิดปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เหมือนกันคือปัญหาที่ว่าจะผลิตอะไรจะผลิตอย่างไรจะผลิตเพื่อใคร
ค่ะ
ซึ่งปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์อันนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีทรัพยากรจำกัดไงเหมือนกับที่บุ้งมีเวลาอยู่จำกัดเนี่ย
อืม ฮะ
ที่เราเคยคุยกันอะเนาะ
เราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
เราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไอตัวระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมาสสนองเพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจเหล่านี้แหละ ทีนี้เรามีความเชื่อว่าระบบเศรษฐกิจที่เป็นเสรีนะคะที่ให้ทุกคนมีกรรมสิทธิ์ในการใช้ทรัพยากรในการเลือกทรัพยากรเหมือนที่ยกตัวอย่างว่าบุ้งเนี่ยมีอิสระเสรีภาพในการใช้ทรัพยากรของตัวเองเช่นถ้ามีองค์ความรู้ในการจะทำธุรกิจทำขนมของบุ้งบุ้งก็ทำไปอย่างเงี้ยบุ้งก็ทำไปไม่มีใครห้ามแต่บุ้งจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ระบบเศรษฐกิจที่เป็นแบบเสรีเนี่ยเขาจะบอกวิธีการบุ้งเองว่าบุ้งเนี่ยควรจะผลิตอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เวลาบุ้งจะผลิตอย่างไรเนี่ยบุ้งก็ดูที่เรื่องของต้นทุนของตัวเองแล้วตัวเองจะขายยังไง
อืม ค่ะ
ทีนี้เวลาบุ้งทำขนมไปจะผลิตด้วยวิธีการไหนแต่สุดท้ายบุ้งต้องทำให้ตัวเองมีอะไร ตอนที่ตัวเองเป็นนักธุรกิจเวลาขายขนมเนี่ยถ้าทำแล้วไม่มีตัวเนี้ยบุ้งก็ไม่ทำหรอกคืออะไรเอ่ย
ไม่มี ลูกค้า
หนึ่งลูกค้าเออถูกต้อง
กำไรค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรกำไรของการทำธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นเครื่องตัดสินให้บุ้งเนี่ยขยันขันแข็ง
ตอบไม่ถูก ฮะ ค่ะ
ไปลดต้นทุนการผลิตเองไปเพิ่มลูกค้าเองเพราะการเพิ่มลูกค้าเมื่อกี้คือการได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น
อืม อืม
แต่การลดต้นทุนหาวิธีการผลิตแต่ต้องอร่อยอย่างเงี้ยเป็นการลดต้นทุนกำไรก็จะมาก
ค่ะ อืม
อันเนี้ยระบบเศรษฐกิจที่เป็นเสรีจะปล่อยให้บุ้งทำไปเลยค่ะถ้าบุ้งทำได้ เพราะฉะนั้นแต่ถ้ามีใครมาแข่งขันบุ้งบุ้งก็มีหน้าที่ต้องเออทำเขาเรียกอะไรทำโฆษณาเองหรือทำอาหารให้อร่อยทำขนมให้อร่อยขึ้น
ต้องพัฒนาของตัวเอง
ใช่ก็ต้องพัฒนามันก็จะเกิดการใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพในทางเศรษฐศาสตร์มากนั่นก็คือระบบเศรษฐกิจที่เป็นเสรีแบบนี้
อืม ค่ะ
มันจะช่วยให้มีประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรโดยรวม คือทุกคนก็จะแข่งขันกัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเศรษฐกิจที่เป็นเสรีเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยให้ กรรมสิทธิ์ที่บุ้งมีคือเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเหล่านี้สามารถมีอิสระในการเลือก ใช้ชีวิตของตัวเองเช่นตัวเองอยากเป็นนักธุรกิจตัวเองอยากเปิดร้านตัวเองอะไรทำไป
ค่ะ
แต่ถ้าตัวเองไม่มีความรู้หรือไม่มีองค์ความรู้แล้วสู้ไม่ได้ตัวเองก็ล้มหายตายจากออกไปเอง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งหลายทั้งปวง ไอตัวระบบเศรษฐกิจแบบเสรีเนี่ยที่ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยบางครั้งการมีเสรีเกินไปมันอาจจะ เขาเรียกอะไรบางคนที่บางคนที่อาจจะขาดโอกาสหรือด้อยโอกาสเนี่ยอาจจะแบบไม่สามารถมีไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางครั้งก็รัฐบาลอ่ะในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็ควรที่จะต้องมีเรื่องของรัฐบาลเข้ามาช่วย
อืม
แต่รัฐบาลเนี่ยจะช่วยได้ดีมีประสิทธิภาพแค่ไหนเนี่ยในระบบนี้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลไม่ควรจะช่วยเยอะรัฐบาลควรจะมาช่วยแค่ดูกำกับให้เกิดการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน
อืม
นะคะยกเว้นรัฐบาลอาจจะมาช่วยในแง่ของการที่เก็บภาษี นะเก็บภาษีแล้วก็เอาไปช่วยคนที่ด้อยโอกาสจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
แต่การช่วยนั้นก็จะต้องให้เกิดองค์ความรู้กับคนที่ด้อยโอกาสเพื่อให้เขามีโอกาสในการเลือกและการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็จะมีเขาก็เรียกก็จะมีการเพิ่มเสรีภาพให้กับคนเพราะคนจะได้รับโอกาสในการเลือกหรือการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นอันเนี้ยรัฐบาลเนี่ยควรจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้
อืม อืม ค่ะ
แต่รัฐบาลไม่ควรจะมาแทรกแซงตลาด นะคะ อย่างไรก็ตามแต่แต่ถ้าสมมติว่าสมมุติว่าอาจารย์กับบุ้งทำธุรกิจนะแต่ทุกคนก็ล้วนแต่แบบอยากจะทำธุรกิจเพื่อให้ตัวเองมีกำไร
ค่ะ
แต่ลืมคำนึงถึงสังคม
อืม
เช่นอย่างบุ้งทำขนมเนี่ยโอเคอาจจะเป็นแบบร้านเบเกอรี่เล็กๆก็จริงแต่สมมติเวลาบุ้งทำขนมและบุ้งก็เทน้ำทิ้ง
ค่ะ อืมค่ะ
แบบไม่สนใจไม่แคร์เลยว่าน้ำทิ้งเนี่ยมันจะไปโดนใครบ้าง
ค่ะ ใครบ้าง
อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
มันก็จะไม่งาม หรือบุ้งทำขนม แต่บุ้งอะไปแอบใส่อะไรก็ไม่รู้ ที่จริงๆแล้วมันไม่ค่อยดีกับสุขภาพ
ค่ะ
ของบุคคลของผู้คนที่จะกิน
ค่ะ แต่อาจจะทำให้แบบลดต้นทุนของตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่บุ้งอาจจะทำอย่างนั้นอ้าวแล้วทีนี้ใครจะมาช่วยดูอ่ะ เพราะคนซื้อก็โอเคอาจจะแข่งกันก็ได้แต่แต่เนื่องจากราคาถูกแล้วก็อร่อยแต่ไอสิ่งที่อร่อยมันอาจจะไม่มีประโยชน์
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะตรงเนี้ยรัฐบาลเนี่ยค่ะต้องเข้ามาช่วย
อืม
อื
อืมซึ่งซึ่งมันก็คือไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ที่คุยกันไว้ก็คือเรื่องของ
ม
political freedom ก็คือประชาชนควรจะมีโอกาสในการเลือกรัฐบาลที่มีประสิทธิแล้วรัฐบาลประชาชนควรมีโอกาสในการเลือกรัฐบาลและรัฐบาลเองก็ควรจะทำตัวให้มีคุณภาพ ใช่ไหมคะก็เข้ามากำกับดูว่าเออเรื่องของอาหารที่ขายออกไปแล้วเนี่ยมันมีมาตรฐานสำหรับ ดูแลประชาชนได้จริงหรือไม่
ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคหรือ่เปล่า
ใช หรือเรื่องยาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าบุ้ง
ค่ะ
อย่างอย่างมันมียาเรื่องเพิ่มความสวย
ค่ะ
ทำให้หุ่นดี
มีรถไหมคะ
อย่างนั้นน่ะ
ลดความสวย
อ๋อมีลดความสวยไหม
<laughs> ไม่มีเนาะ <laughs> คงไม่จำเป็นต้องกิน
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเป็นนักธุรกิจผลิตยาลดความสวยให้บุ้งดูแล้วดูว่ามันจะขาย
ได้ค่ะ
น้องว่าต้องใช้ค่ะไม่ต้อง
ได้ไหม
<laughs> เพิ่มเอาดีกว่าค่ะ
เอออันเนี้ยเราก็จะต้องไป รัฐบาลก็จะต้องมีบทบาทหรือมีหน่วยงานที่จะมาช่วยดูแลตรงเนี้ยเออแต่อาจารย์ไม่ค่อยมีองค์ความรู้ด้านนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไป
กำกับดูแล เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าปัจจุบันนี้แบบพวกยา
อืม อืม อ่า
ที่ ไม่ว่าจะเป็นแบบขาวผอมหรือว่าอะไรหลายๆอย่างหนูว่ามันดูอันตราย
ค่ะ อ่า นั่นแหละ ใช่
แล้วก็ดูแบบน่าเชื่อถือไหมก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ก็ประมาณนั้นแหละ
อันนี้ก็น่าสนใจ
คือมีเสรีในการทำจริงเห็นปะ
ใช่ค่ะใช่
แต่แบบอุ้ยพอมีเสรีมากๆเราก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าคนที่จะมาดูแลคือใครก็ต้องรัฐบาล
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเสรีภาพมันเป็นวงวงที่แบบต้องสอดคล้องกันระหว่างเสรีภาพส่วนบุคคลเสรีภาพของบุคคลนั้นอยู่ในภายใต้ระบบเศรษฐกิจที่เป็นเสรี
ค่ะ
รวมถึงระบบเศรษฐกิจและเสรีภาพจะต้องประกอบไปด้วยรัฐบาลที่มีคุณภาพออกกฎหมายหรือสร้างกฎเกณฑ์กติการวมทั้งมีการกำกับให้กฎหมายนั้นเกิดประสิทธิภาพมันอยู่ร่วมกันมันจะทำให้เสรีภาพนั้นเป็นเสรีภาพที่แท้จริง
ค่ะ อืม อื
นะคะแล้วก็ไปมี
ม
ค่ะ
ผลกับความสุขของเราในที่สุด
อืม
ค่ะระบบเศรษฐกิจที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นระบบเศรษฐกิจที่เป็นแบบเสรีเพื่อแก้
ค่ะ
อืมค่ะ
ปัญหาผลิตอะไรอย่างไรเพื่อใครนะ
อืม
แต่ว่า บางบางทีเคยสงสัยไหมว่าประเทศไทยเราจะมีระบบเศรษฐกิจเป็นแบบไหน
นั่นแหละค่ะ
สงสัยค่ะ
เออ
พอฟังแบบฟังกว้างๆฟังรวมๆมาบางทีเราก็แล้วสรุปของเรามันเป็นแบบไหน
เออของเรามันจะเป็นแบบผสม
ใช่ อืม
เออแบบแล้วแสดงว่ามันมีเสรีแล้วมันก็จะต้องมีอีกข้างหนึ่งแล้วก็จะถึงจะออกมาเป็นแบบผสมได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ระบบเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจที่วางแผนจากส่วนกลาง หรือเราอาจจะเห็นแบบรัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนกำหนดเลยว่าเราจะผลิตอะไรอย่างไรเพื่อใคร
ค่ะ
โดยที่ประชาชนในประเทศนั้นจะไม่มีกรรมสิทธิ์ในการเลือกที่จะผลิตได้ด้วยตัวเองไง รัฐบาลจะเป็นคนกำหนดนะระบบเศรษฐกิจแบบนี้จะเป็นคนกำหนด
อืม
ซึ่งก็ไม่เหมาะกับเมืองไทยใช่ไหมฮะเสรีเกินไปก็ไม่เหมาะกับเมืองไทยเพราะ
ก็ไม่เหมาะ
อืม
นั้นระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยเราก็เลยอยู่ตรงกลางระหว่างเสรีกับแบบแบบที่เป็นวางแผนจากส่วนกลาง
อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเทไปทางไหน
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็บอกแล้วถ้าเราเป็นแบบผสมเนี่ยเราจึงต้องมีรัฐบาล และรัฐบาลนั้นจริงๆก็ต้องเป็นรัฐบาลที่มีคุณภาพนะคะถึงจะทำให้การใช้ชีวิตของประชาชนเนี่ยมีความสุขเพราะงานวิจัยหลายอย่างก็ออกมาหลายชิ้นก็ออกมาว่ารัฐบาลที่มีคุณภาพเนี่ยจะส่งผลให้คนเนี่ยมีความสุขได้
อื ม
เพราะทีนี้รัฐบาลจะมาช่วยตรงไหนของระบบเศรษฐกิจถ้าเราเป็นแบบผสมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาเป็นตัวช่วยเช่นสมมติอย่างที่ยกตัวอย่างไปอะค่ะเวลาเวลาโรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยทำทำผลิตสินค้าและบริการขึ้นมาเนี่ยนะก็จะต้องมีการปล่อยน้ำเสียซึ่งโรงงานเนี่ยทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
นะรับผิดชอบดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ใช้เครื่องมือโดยการเก็บภาษี หรือไม่ก็อาจจะใช้เครื่องมือกฎหมายในกำหนดกฎหมายว่าการทำโรงงานใหญ่ขนาดนี้คุณจะต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสียเท่านี้นะอย่างนั้นคุณจะเปิดโรงงานไม่ได้อันนี้คือกำหนดไปแล้วแต่รัฐบาลที่มีคุณภาพจริงๆก็ต้องเข้าไปกำกับด้วยว่าเอ๊ะแล้วโรงงานที่บอกว่าเปิดใหญ่ขนาดนี้แล้วต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยทำจริงหรือไม่
อื ม อืม
อันนั้นนะเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่ามีแต่กฎหมายแล้วไม่ไปกำกับ
ค่ะ
เราก็จึงเห็นว่าหลังจากที่ถ้าไม่กำกับดีๆอ่ะเราจะเห็น คนใช่ไหมจะป่วยด้วยด้วยอะไรที่โรงงานไม่ไม่ปฏิบัติตามแม้มีกฎหมายแต่ไม่ปฏิบัตินะคะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ work ใช่ไหมก็จะเป็นผลไม่ดี
ค่ะ ต้องมีการตรวจสอบอะไรอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่หรือบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยประสิทธิภาพของรัฐบาลในการเข้าแทรกแซงตลาดบางเรื่องก็อาจจะส่งผลเสียก็ได้นะคะ
อืม
เออมันก็แล้วแต่ทีนี้หรือเรื่องการไป นโยบายของรัฐบาลที่จะไปช่วยช่วยช่วยประชาชนแต่ไปบิดเบือนกลไกตลาดนะเราก็เห็นหลายๆอย่างเช่นอาจจะแบบจริงๆโครงการรับจำนำเช่านี่ก็คือมีจุดประสงค์ในการดูแลประชาชนที่มีฐานะยากจนแต่อย่างไรก็ตามมันก็จะไปบิดเบือนราคาตลาดนะคะเพราะว่ามันคำว่าราคาตลาดก็ไม่รู้ว่าเรียนแล้วจะงงหรือเปล่ามันจะมีเรื่องของความต้องการซื้อความต้องการขายของตลาดที่มันแข่งขันกันแล้วราคา
ค่ะ ยากจน ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้แต่พอรัฐบาลเข้ามา
อืม
ทำเพดานไว้เนี่ยมันก็จะบิดเบือนราคาตลาดที่แท้จริงเพราะนั้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรเนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยดีนะคะมันจะไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดตามหลักเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเองเพราะนั้นประสิทธิภาพสูงสุดตามหลักเศรษฐศาสตร์มันต้องปล่อยให้ทุกคนเนี่ยมี
อืม อืม
ความสามารถในการแข่งขันมีโอกาสในการเลือกแล้วก็แข่งขันกันในสิ่งที่ตัวเอง
อืม
ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองมีดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนบุ้งอ่ะบุ้งรู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นคนที่ชอบใช่ไหมคะเป็นคนที่ชอบทำขนม
ชอบ
พอถ้าเราอยู่ในระบบเสรีอ่ะเราก็จะทำได้
แล้วเราทำได้ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถึงความชอบแต่ถ้าบุ้งไม่มีความสามารถ
ค่ะ
บุ้งอาจจะเจ๊งได้
อืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ก็ออกไปจากตลาดไปอันนี้เรียกว่าเป็นตลาดเสรีซึ่งคุณคุณจะเข้าคุณจะออกตลาดได้โดยเสรีเลยประมาณนั้น
เสรี ค่ะ
แต่สุดท้ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อืม
การที่ประเทศมีระบบเมืองที่เป็นแบบแบบเสรีเนี่ยมันจะส่งผลให้คนเนี่ยมีเสรีภาพในการคิดนะมีกรรมพอทำอะไรแล้วได้เป็นของตัวเองนะคะพอทำอะไรแล้วได้เป็นของตัวเองมันก็จะมีพลังแรงงานในการทำงานเนาะ แล้วอย่างถ้าเราเลือกที่จะชอบทำงานที่มีทำงานที่เราชอบอ่ะบุ้งเคยมีความรู้สึกว่าทำงานไปจนถึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งแต่แบบยังรู้สึกสนุกอยู่ไหม
ก็ไม่รู้สึกเหนื่อย
อันนั้นเคยรู้สึกไหม
เคย
ค่ะ
มันมี
ค่ะ
ค่ะ
ทฤษฎีบอกอยู่นะ
ค่ะ
เพราะมันเกิดสภาวะที่ชื่อว่าสภาวะไหลลื่น
อืม
มันรู้สึกว่าความสามารถของเรากับความท้าทายของเราเดี๋ยวมันสมดุลกันพอดีเลย
อืม
ใช่ใช่
ก็ทำไปเรื่อยๆมันก็เกิดสภาวะที่โอ๊ยทำไมงานนี้มันมีความสุขเนี่ยระบบเศรษฐกิจที่เป็นเสรีเนี่ยมันจะส่งเสริมให้คนเนี่ยได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ
ใช่ค่ะ อืม แบบนี้นี่เอง
อืม
เนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะก็ทำให้เรามีความสุขไปกับสิ่งที่เราชอบด้วยเราก็มีเสรีด้วยอย่างนี้อืมเข้าใจ
ใช่ ใช่
ดีอ่ะ
มากขึ้นเลยค่ะเนาะเผื่อหนูอยากทำอะไรวันหลังเราจะได้แบบ
<laughs> ค่ะ
มีกำลังแรงใจแรงที่เราทำด้
เออ
<chuckles>
วย